สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ วันนี้ออกเดินทาง ไป อำเภอแม่สายครับ จังหวัดเชียงราย ท่าขี้เหล็กนู่นแหละ แถวๆนู้นแหละครับ จากบ้านไปก็แปดร้อยโลนะ วันนั้นดูผิดหกร้อยโลว่างั้น พอดู จี พี เอส ดีๆแปดร้อยโลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตท ท่าพระขอนแก่นครับ เพิ่งจะออกมาเมื่อหกโมงเช้าครับ ก็กินข้าวอะไรเสร็จก็ ออกเดินทางมา เติมลมเช็ครถเรียบร้อย มากันเยอะเลยแม่เจเอ็มก็มา น้องเจเอ็มก็มาพาไปเที่ยวด้วยครับ ว่าจะพา ผ่านแดนนะครับ ไปเที่ยว นี่ไง ไอ้นี่ ไอ้ดื้อนี่ก็มา นี่ ไอ้ชินจัง ชื่อมันชื่อชินจัง ชินจัง เพราะว่ามันมีคิ้วเหมือนชินจังไง เห็นไหมเห็นคิ้วข้างบนมันไหม คิ้วข้างบนอ่ะ คิ้วดำๆ ชินจัง จัง ชินจัง ไม่รู้ มันหูหนวกนะ ชินจังนั่นแหละ ชื่อชินจังอ่ะดีละ เอ้ยยะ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  ขอมือ ขอมือ อ่ะขอมือก่อนเร็วๆ หมาสองเดือนอ่ะขอมือ ขอมือ ขอมือ มาทางนี้ แม่มาละ ไปทางนั้นแล้ว รัดก็มารอหกตัวครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ผ่านจุดสำคัญเรื่อยๆครับ
ไปหาพี่แล้วไป
เอามีเพื่อนแล้ว โอ้ โอ้คือดีแต่ว่า มีเพื่อนเฉยเลย
หายกันเลย
พันยังเหรอครับเนี่ย
ไอ้เขาบอกว่าโกลเด้นผสม
พันอะไร กี่เดือนเดือนเดียว
เพิ่งลืมตาครับ
โอ้
เพิ่งลืมตาเพิ่งเดินเพิ่งหักเพิ่งเดินเดินยังไม่แข็งเลย
ย <laughs>
มีเกิน
ตายังใสๆอยู่เลย
ค่ะ
อันนี้ก็สิเอาเขาอย่างเดียว ตัวผู้
หยอกอย่างเดียว
ตัวผู้ ทำไมลูก
ควันขึ้นเลยครับดูดิ ครับ นี่ บ่อน้ำสาดมันนี่เศร้าบ่เลย เบรกเริ่มทื่อเลยก็เลยจอด ตั้งเบรกมาใหม่ โอ้ยบายบ่เลย แต่ถ้ามีเนียม
นี่ก็อยากอยู่แดดก็เอาแล้วครับ
แมนเดี๋ยวรอกันรอมันเย็นกัน ฮ้อนบักคักเลยดิเนี่ย ควันออกขนาดนี้นี่ถือว่าฮ้อนบักคักเลยอ่ะ มันมันเป็นไฟเลยจ้ะวะ โอ้มันแดงจริงคืนเลยจ้ะเนี่ยแม่ งาน มาดูที่นอน ที่นอนร้านค้าแถวนี้
เราไปตากไปนี่
ถ้าเป็นผมนี่ฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเสาเล็กๆอย่างนี้นะ นอนนอนอยู่นี่
อหย่าง เงี้ยนติ
อืม
เอาถ้าเที่ยวใหม่พักเลยเลย
ถ้าเป็นเสาเล็กจริงๆเพราะวายเลย แต่ถ้าเป็น
เอาไม้ใส่ไปกิ่งลงสิ
ยังวะคิดอยู่ดิ
ถ้าแต่มันคูไปน้ำกันเพื่อสิว่า
พุ่นแล้วกองหย่องอยู่ทางหลัง อืมลมเย็นมาแล้วบัดนี้ หลังจากที่เบรกไหม้ นะครับเราก็มาพักรถอีกที่สะพาน ห้วยตอง เมื่อกี้ เอาน้ำไปสาด เบรกมัน มันร้อนจัดใช่ไหมเอาน้ำไปสาดเบรกติด เบรกติดก็เลย คิดว่า น่าจะ น่าจะไปไม่ได้ก็เลยฝืนลงมาว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ย พอไปไปมามาพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ กลายเป็นว่า เบรกกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ติดแล้ว นี่ใครอยากจะถ่ายรูปหล่อๆก็มาตรงนี้ ยิ้มโฟโต้
เอฟ ซี
ครับผมมีติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ครับผม ขอถ่ายรูปเร็วๆมาถ่ายรูปเร็ว
มามามา ใครผ่านมาทางนี้ก็ ถ่ายรูป แล้วก็เข้าไปในเฟซ เอฟ เฟซเฟซยิ้มโฟโต้ ยิ้มโฟโต้ เวลาเวลาเราถ่ายรูปแล้วให้เข้ามาในเฟซป่ะ
ใช่ครับพี่
แล้วก็
จะมีลายน้ำให้ดูเป็นช่วงเวลาที่รถเราขับผ่าน
อ๋ออ่านี่สติกเกอร์
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม จะไปไหนครับพี่
ใช่ ไปเชียงราย แม่สาย
ครับผม
เบรกไหม้มาตั้งแต่ข้างบนนู่น <laughs>
เขินก่อน บอกกล้าถ่าย
เออ
บอกกล้าถ่ายด้วย
ครับ มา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 ถ่ายมา สุดท้ายต้องได้เข้าอู่ครับ เคลียร์ เคลียร์ออกสัก คลายออกสัก สองครั้งละสองครั้งอ่ะ เป็นล้อเดียวนะเป็นล้อขวาล้อเดียว ผมสังเกตดูว่าขับมาเหมือนมันจะหมุนได้แต่ว่าพอจอดไฟแดงมันก็มีอาการติดติดนวงๆเหมือนเดิม มันอาจจะเป็นเพราะเวลาเราวิ่งอ่ะมันร้อนแล้วมันขยายออก มันขยายออกมันก็เลยมันก็เลยพอวิ่งข้างขวาครับข้างขวา มันก็เลยพอวิ่งได้แต่พอจอดไฟแดงเมื่อกี้มีอาการดึงๆก็เลย เข้าอู่ดีกว่าอยู่ตรง อ่าลงน้ำหนาวมาจะเป็นปั๊มพีทีนะลงน้ำหนาวมาจะเป็นปั๊มพีทีแล้วปั๊มปตท ผมกลับรถตรงไฟแดงมาอู่ซอสมบัตินะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูพี่แกทำ โอ้ หนักเลย เกือบไปแล้วนะถ้าไม่ดูนี่ ผมฝืนเนี่ยถ้าผมไม่จอดดูว่าควันมันขึ้นนี่เรียบร้อยครับ
ร้อน
อ่าเริ่มหมุนได้แล้วร้อนมากไหมพี่
ร้อนอยู่ครับ
โอ้โห
ไหนผมตั้งพร้อมเลยไหม
คิด ครับตั้งพร้อมเลยครับพี่
ไม่ต้องชิดมากเนาะ
ครับครับโอ้คิดดูจนกระทะเป็นสีออกทองทองเลยอะ ดูดูฝั่งนี้นะดูสีฝั่งนี้แล้วไปดูสีฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ
ครับ
มันคนละสีเลยนะเพราะว่ามัน มันไหม้ไงนี่ อันนี้สีขาว อันนั้นออกสีทองทองนวลๆเลย อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละควันมันแบบ ขึ้นขึ้นแบบรุนแรงมากเลย ตั้งชิดเกินใช่ไหมพี่เนี่ย
อันนี้เขาไม่ได้ขายเลยครับ
โอ้โห
เขารอติดไปไง
ระวังท่อไอเสียนะพี่ข้างหลัง
ครับ
ดีนะยางไม่ระเบิด โอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยกระทะนี่จับไม่ได้เลยกระทะนี่ ทอดไข่สุกเลยตอนนี้เอาน้ำใส่นี่คือ ช่างบอกว่าอย่าเอาน้ำสาด ยิ่งเอาน้ำสาดยิ่งเตลิดเปิดเปิง ที่แรกก็ตกใจก็สาดไปอยู่หนึ่งขวด ก็เลยหาขวดกรอบมาไว้อีกสองคิดว่ามันจะเป็นอีก แต่ผมไม่ได้สาดข้างนอกนะผมสาดจากข้างใน ช่างเลยบอกว่าอย่าไปเลยอย่าไปสาดเพราะว่า มันยิ่งอบอวนทำให้ยางเราร้อนสองเท่ามันยิ่งจะทำให้ระเบิดเร็วขึ้น ถ้าเกิดล้อร้อนๆก็ปล่อยให้มัน ให้มันเย็นเอง เนี่ยผมเข้าใจเลย ว่ารถวิ่งอ้อยเนี่ยเวลาวิ่งเข้าป่าอ้อยเนี่ยทำไมไฟถึงไหม้ น่าจะเกิดจากเบรกเป็นอย่างนี้แหละเบรกมันติด มันร้อนจัดแล้วไปเหยียบใบอ้อยใช่ไหมพี่
ครับ
ไปเหยียบใบอ้อยแล้วทีนี้มันพันเข้าไปในล้อเนาะ
ครับ
มันก็เลยไฟไหม้เนาะ
เกิดประกายไฟครับ
อืมอันเนี้ยก็อันนี้ก็ไหม้ได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดก็วิ่งเข้าไปในป่าอ้อยเนี่ย ลานอ้อยที่เขาใช้รถรถเกี่ยวอ่ะ
ครับ
โชคดีมากเลยที่มองเห็นร้านช่างพอดี โอ้อะไรนะพี่สอสมบัติบ่
ครับอู่สมบัติการช่างครับ
สมบัติการช่างครับอยู่ตำบลอะไรเนี่ยครับ
อยู่ อันนี้ ทางขึ้นน้ำหนาวพี่
ทางขึ้นน้ำหนาวตรงข้ามพีทีเนาะ
อยู่ ครับข้ามพีทีครับสี่แยกนนทอง
สี่แยกนนทองอันนี้มันอำเภออะไร
ลมสักครับ
อำเภอลมสัก สี่แยกนนทองถ้าลงจากน้ำหนาวมาก็สังเกตปั๊มพีทีเลี้ยวกลับรถตรงไฟแดง ก็ใช่เลยอู่เนี้ยสะอาดสะอ้านมากดูดิขยะไม่เห็นสักชิ้นเลย อู่ใหญ่นะแต่ไม่มีขยะเลย สุดยอด ไปไปมามาล้อนี้ก็เป็น ไม่หมุนเลย นี่ไม่หมุนเลย ผมก็ไม่ได้ไอ้นี่ไว้นะไม่ได้กดเบรกไว้นะว่ะ ใช่ได้กดเบรกไว้ป่ะใจเอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ ไม่ได้กดนะ เออ ไม่ได้กดไม่ได้กด ไม่ได้กดเบรกมือ
หน้ามึงตั้งใหม่ข้างนู้นนะ
ครับไม่ได้กดไม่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 ได้กด
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ดึงไว้
ครับ ไม่ได้ดึงไว้ไม่ได้กด
อ๋อ เนื้อแต่ดึงค้างไว้นี่ตั้งใหม่
ปกติผมทำล็อกเบรกไง
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กดดึงไว้ นึกว่ากด โอ้ถ้าแบบนี้อันตราย อันนี้เพิ่งมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำนะเนี่ย
ยังต้องทำเขานี่ไปก่อนเพื่อ
ข้ามเขาไปอีกเนาะ
อุตรดิตถ์นู่นแหละ
ไปแยกตรงไหนตรงทับกวางบ่
ลองกวางอะนะ
ล่องกวาง
ครับ
เลี้ยวขวาบ่
ลูกขวาขึ้นน่านนะเพื่อ
ครับ เลี้ยวเราเลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายไหมหรือว่าเลี้ยวขวา
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไปได้แค่เหนือ
<laughs> ผมก็ลืมแล้ว
แต่ขึ้นไปแม่จันนี่เห็นเขาเลี้ยวซ้ายนะ
ผมผมไปทีหนึ่งไปเวียงเชียงเวียงเชียงลุงอ่ะเชียงคำอ่ะ แต่จำไม่ได้แล้วไปจะไปกินข้าวตรงทับกวางอ่ะแหละ
อ๋อ
โอ้อันตราย โชคดีมากเลยที่มาเจอร้าน ถ้าขึ้นดีๆอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะติดเหมือนกันบ่นี่ เนี่ยร้อนจีเลย ถ้าช่าง ข้างหลังก็ไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันบอกร้อนจีเลย น่าจะไม่เหลือใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเช็คดูครับล้อหลัง มาดูล้อหลังกันครับว่าจะติดไม่ติด ผมมาจากมหาสารคามมาถึงตรงเนี้ย น้ำมันหมดไปครึ่งถัง มันก็น่าจะมีส่วนแหละที่มันเปลืองเพราะว่ามันเบรกติด เบรกติดมันก็น่าจะทำให้เปลืองน้ำมัน แต่มันไม่มีอาการดึงนะตอน ตอนมาตอนมาจากบ้านอ่ะมันมามีอาการตอนที่ขึ้นเขาอ่ะมันขึ้นจนได้ จนแบบต้องขึ้นเกียร์สามอ่ะ มาดูว่าล้อหลังมันจะหมุนหรือเปล่ามาลุ้นกัน โอ้ถ้าเกิดไม่สังเกตนะผมว่ายางระเบิดแน่เลย ถ้าขับมาเรื่อยๆไม่พักรถเรียบร้อย ใจเราก็คิดว่าเรา เช็คดีแล้วไง เออเหมือน <laughs> เมื่อมันขึ้นแล้วมันก็ลง
สุดครับ
อืมสุด หาอะไรมาลอง มันไม่เกี่ยวหมุน หนาวไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่หนาวครับร้อน
โอ้ปีนี้ไม่หนาวเลยเนาะ
ครับ
อะไรเนี่ยปีหน้ามันจะมีฝนให้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> พืชผลทางการเกษตรนี่ใครทำข้าวอย่าขายเด้อ เก็บเอาไว้เลยอนาคตนี่ ไม่มีกินกันแน่นอนนะ ฝนฟ้านี่อาจจะไม่ตกตามฤดูกาลด้วยซ้ำ ดูอย่างปีนี้สิ แทบไม่ได้ซื้อเสื้อกันหนาวเลย น่าจะมีแค่สามวันเองอะที่หนาว ลมพัดผ่านมาสามวัน ผมก็เลยไม่สบายเป็นไข้เลยสามวัน ถ้าฝนตก ถ้าฝนไม่ตกตามฤดูกาลนี้เรียบร้อยครับไม่มีข้าวกินกันแล้วครับ ผมแหละคนหนึ่งไม่มีกิน เพราะว่าไม่ได้ทำนา มาดูกันว่าหมุน โอ้หมุนอยู่ หมุนอยู่หมุนอยู่ เออยังดีตั้งให้ใหม่เลยพี่ฮะ
ไม่ติดหรอก
ไม่ติดแล้วนะ เออได้อยู่
คล่องครับ
ดูดูล้อนั้นพี่ พี่ลองตั้งดูดิลองตั้งดูสิเออเอาตามที่เราทำเลยว่ามันนั่นไหม เออ ให้มัน balance กันอะ ถ้าเกิดมันไม่ balance ไง มาดูล้อฝั่งนี้กัน น่าจะน่าจะไม่ติดล้อฝั่งนี้ แต่ให้ช่างเขาตั้งใส่ balance นะเพราะว่าล้อหน้าตั้งแล้วล้อหลังก็ต้องตั้งด้วย ก็ล้อหลังมันไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ล้อหน้าเปลี่ยนผ้าเบรกมาแต่เปลี่ยนนานแล้วนะ ก็ขับไปหลายที่แล้วนะเปลี่ยนผ้าเบรกมาแต่มันก็ติด เดี๋ยวดูว่าล้อนี้หมุนไหม ขึ้นได้แล้ว ติดไหมมา มาลุ้นกันว่าไม่ติด ล้อนี้ไม่ติดครับ ให้พี่เขาตั้งให้ ก็เป็นว่าคู่หน้าครับไอตัวปัญหา ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยละเหลือไอ้สายอ่อน สายอ่อนเบรกอ่ะมันหักคอหัก สายเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม มันหัก ไอตัว ปอกนอกมันหัก ต้องเปลี่ยนแหละ เปลี่ยนตอนไปบ้านนั่นแหละ เพราะว่ามัน มันตลาดอยู่ไกล น่าจะรอนาน เดี๋ยวลองขับดูครับว่ามันจะมีอาการยังไง โอ้ครั้งแรกเลยที่มากินข้าวลิง แต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่ลงมาจนมาถึงข้างล่าง ถ้าเป็นอยู่บนเขานี่ลำบากไม่รู้จะเรียกช่างทางไหนขึ้นไป ให้ทายว่า ให้ทายว่าเท่าไหร่ เสียงอันนี้ นี่เสียงไดชาร์จลูก ลูกที่สอง มีเสียง ให้ทายว่าเท่าไหร่เอา ให้ทายคนละสองครั้ง ตั้งเบรก ตั้งเบรกสี่ล้อ มาทายมา ใครทายถูกให้สติกเกอร์ เดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์ ใครทายถูกให้สติกเกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะทักไปเลย แต่ โอเคนะตั้งเบรกโอเคอยู่ ถ้ามันดึงล้อหลังมันก็อยู่ดีอะรถเดี๋ยวจะเบรกให้ดู เนี่ย เบรกหวังผลมากขึ้นครับ เบรกแล้วดึงหน้ายุบลงอ่ะแสดงว่าล้อหลังมันดึงดีนี่ เนี่ย ปกติเบรกปุ๊บมันจะไม่เป็นอย่างนี้เบรกปุ๊บมันจะไหลๆหน่อย อันนี้เบรกปุ๊บ มันเหมือนมันจะจับล้อหลังก่อน จับ รู้สึกว่าโอเคกว่าเดิมอยู่นิดนึง โอเคไป บ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองยังจะถึงตรงลมยังไม่ถึงอำเภอหล่มสักเลย โอ้ลื่นกว่าเดิม เหลืออีกแปดกิโลถึงอำเภอหล่มสัก หาข้าวกินก่อน นี่ไหลลื่นเลยทีนี้ ปล่อยเกียร์ว่าง
เป็นแต่ว่าฝืนตอนเขาขี่มาว่า
เออ นี่ครับโอ้อยู่ตรงนี้ครับสมบัติการช่าง ผมมากลับรถตรงไฟแดงนี่แหละ แต่สมราคาอยู่ แต่ไม่รู้อะพิจารณาเอา <laughs> นี่โอ้เบรกอยู่ดีอยู่
นี่แม่อันนี้แม่นั่น เป็นลานแล้วบอก
บอบอ
มีเกียว
โอ้เบรกอยู่ดีนะ เบรกดึงดี เบรกแล้วทำให้รถแบบ ดึงดีมากกว่าเดิมไม่ใช่ดึงซ้ายดึงขวานะเบรกอยู่เบรกอยู่ โอเคครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เข้าเขตอุตรดิตถ์แล้วค่ะ
เข้าเขตอุตรดิตถ์แล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้อำเภอตอน
อำเภอตอน
ปั๊มสี่แยกน้ำอ่าง
แยก สี่แยกน้ำอ่าง เรามาเติมน้ำมันถังที่สองอยู่ที่สี่แยกน้ำอ่าง อี ที ถังแรกหมดเกลี้ยงเลยเอาซะเกลี้ยงเลย ถังที่สองมาดูกันครับว่าเติมเท่าไหร่ เต็มถังนะครับ
สอง
สามพันหก สามพันเจ็ด สามพันเจ็ด ถังละประมาณสามพันเจ็ด
ที่ลงที่
โอ้ต้องโยกเลยนะ โยกเลยโยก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 ให้มันหลุดโลก
แล้วได้ลง
ลงไหม อ่าให้มันลงไปเรื่อยๆ <laughs> เอาให้มันได้สามพันเจ็ด โยกโยกอีกโยกอีก
สอนสอน
ฝาถังน้ำเนี่ยผมเปิดออกเมื่อเช้านี่เติมที่บ้านนะ หาย โอ้หายไปตรงไหนเนาะ นี่อาศัยว่าเติม เติมลงนี่ระบายออกใส่ขวดแล้วกลับมาเติมอีก วนครับระบบน้ำวน สามพันเจ็ดโอ้โหฝีมือมาก วันนี้เราก็ อยู่ที่สามแยกร้องกวาง เลี้ยวซ้ายครับจะไปเชียงรายนี่ ทางที่เราหันหน้าไปก็คือเชียงราย จะมาจอดกินข้าวอยู่ตรงนี้ครับเพราะผมก็ว่าอยู่ร้องกวางร้องกวางที่กินข้าวอยู่ไหน ที่แท้มันมาจากสามแยกที่ไปลำปางไกลอยู่ดิ ไกลอยู่ เดี๋ยวจอดกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับพอมีแรงก็ว่าจะไปนอนที่เชียงรายครับ อีกสองร้อยโล เพราะพรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นดอยเลย ไปแม่สาย ไปแม่สายนี่ ไปแม่สายนี่ ใช้เวลานานไหมจากเชียงราย เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้ครับ ทำคลิป ขึ้นจากเชียงราย ไปแม่สายให้ดูครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ